บุษบาสวนสมสวยเกินใคร ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วเขาซ่อนหรือไทยเขามีฟันถือแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลคงไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมพอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปหลงงมงายที่เขาเล่นว่ารักแค่คารมคมควายเขาแค่หวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ แต่กิ่งก้านใบ
ครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็มารีวิวอีกแล้วนะวันนี้จะส่ง power นะครับ Storm ตัวนี้นะเป็นรุ่น Super Turbo นะครับ Turbo หนึ่งจุดสอง เค นะตัวนี้ผลิตเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะ หนึ่งจุดสอง ก็ K ก็คือพันนะครับ หนึ่งจุดสอง พันก็คือ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นั่นเองนะเริ่มต้นจะเป็นตัวนี้นะเป็นกล่องสูง สี่ นิ้วนะตัวนี้ หูยกนะครับแบบอลูมิเนียมนะครับสวยๆนะครับหน้าสวยๆ Storm รุ่นนี้นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะครับผมก็ตัวนี้มีลูกเล่นอะไรบ้างนะไฟวิ่งเป็นหยดน้ำนะครับดูดีๆนะครับ
ให้เขาเด็ดให้เขาดมเสร็จแล้วเขาซ่อน
ตัวนี้ไฟวิ่งหยดน้ำนะครับมีไฟ protect นะตัวนี้เป็นไฟคลิปนะสัญญาณแรงๆตัวนี้จะขึ้นด้วยนะครับหน้ากากจะเป็นสองชั้นนะนะครับผมแล้วก็นี่ครับป้ายไฟโลโก้สีชมพูตัวนี้เริ่มตั้งแต่ หนึ่งจุดสอง เค นี่มาภายในนะไฟใหม่หม้อแปลงนะครับเป็น รุ่นอ่า X นะครับ หนึ่งร้อยสี่นะครับตัวนี้ความสูงก็คือสี่นิ้วเลยนะครับหม้อแปลงจะพิเศษหน่อยนะครับ capa สี่ลูกนี่บอร์ด ชุดขยายของเรานะสิบสองคู่นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะฝั่งละหกคู่นะสิบสองตัวสองฝั่งยี่สิบสี่ตัวนะครับสิบสองคู่นะครับบอร์ดไดร์นะครับสองชั้นนะตัวนี้ก็นี่ครับบอร์ดก็จะเป็น Storm ทั้งหมดนะครับ นี่ครับ แผ่น C ก็จะเป็น Storm นะครับแล้วก็บอร์ด balance ก็เป็น Storm ทั้งหมดนะครับผมตัวนี้ หนึ่งจุดสอง เค นะครับราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะตัวนี้ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย แล้วก็มีบริการปลายทางด้วยนะครับ นี่นะครับผมเคยขายย้ำไปหลายคลิปแล้ว หนึ่งหมื่น เก้าร้อย บาทตัวนี้นะครับมัดจำเก้าร้อยนะครับเก็บเงินปลายทาง หนึ่งหมื่น บาทหรือใครจะโอนก็ อ่า ลดลงไปนะครับผมใครจะโอนก็ลดค่าส่งไปสองร้อยบาทนะครับผมประมาณนี้อ่ามาดู หนึ่งจุดหก เค นี่ตัวนี้ หนึ่งจุดหก เค ก็หม้อแปลงก็จะใหญ่ขึ้นมาฮะดูไซส์หม้อแปลงนะอันนี้เป็น อ่า เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสี่ ตัวนี้จะเป็น เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกนะครับแล้วก็ท่อก็จะยาวขึ้นนะ หนึ่งพันสองร้อยหก ก็จะมีแปดคู่นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดคู่แล้วก็เพิ่ม capa เป็นเป็นหกลูกนะตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อย ก็ขับสิบแปดครั้งละสองได้เลยนะครับคงปั๊มนะนะตัวนี้ก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับสำหรับสองตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงไปเรื่อยๆนะครับ สองพัน สามพัน สามพันหกร้อย สี่พัน ห้าพัน นะครับนี่ให้ดูรุ่นเล็กก่อนนะครับผมก็มีของพร้อมจะส่งนะครับ จะโอนจะปลายทางก็แจ้งกันมาได้นะครับในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ย สามารถ อ่าปลายทางได้มัดจำเก้าร้อยนะครับ อ่าตัวเนี้ยหนึ่งหมื่นเก้าร้อยตัวพันหกอ่ะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยนะครับผมมัดจำเก้าร้อยก็ที่เหลือไปเก็บปลายทางแต่ถ้าใครโอนทั้งหมดนะไม่ไม่เอาส่วนลดก็จะมีการแถม rack ไม้ไปด้วยแต่ปลายทางไม่รวม rack ไม้นะต้องเพิ่ม rack ไม้อีกนะครับสำหรับใครที่จะเอา rack ไม้นะ เดี๋ยวท้ายคลิปมาพาไปดู rack ไม้กันนะตัวนี้สวยสุดที่ผมออกแบบมานะครับ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับสวยสุดหน้านี้นะหรือใครอยากได้ สองพัน สามพัน สี่พัน ติดตามติดตามดูว่าผมจะทำมันมันเป็นแนวไหนเนาะแต่คลิปนี้แหละเดี๋ยวผมจะออกทยอยออกมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวจบพันหกเดี๋ยวจะเอา สองพันนี่ตัวนี้ มาแล้ว สองพันบิตสามพันบิตนะครับ แล้วก็มี ตัวนี้สามพันหก สามพันหกเดี๋ยวมาดูท้ายคลิปนะอันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนเดี๋ยวต้องยกตั้งทีละ ทีละตัวโอ้ล็อกล็อกไว้ด้วยเหรอ นี่ก็จะเป็นสามพันหกก็มีนะครับแล้วก็จะมีสี่พัน ห้าพัน หกพันเนี่ยเราก็ต้องโทรมาคุยกันนะครับหรือว่าเดี๋ยวมารอดูคลิปท้ายๆแล้วกันเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะยกออกมาตั้งให้หมดเลยนะครับสำหรับ Power Storm เราก็มีหลายหน้านะหน้า วี ไอ พี ก็ยังมีนะครับหน้าประกอบเราก็ยังมีนะตัวนี้นะครับถ้าใครเป็น เอฟ ซี เราจะเห็นนะครับว่า Power เรามีหลายหน้านะครับ ก็ราคาที่ถูกที่สุดนะถ้า หนึ่งพันสองร้อย วัตต์มันจะเริ่มที่หน้านี้นะ นี่นะครับ สองพันสี่ร้อย สามพัน แล้วก็มี หนึ่งจุดสอง เค นะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปชมรุ่น ที่จะขับเบส สิบแปด ข้างละสองอิ่มๆนะครับตัวนี้ให้ดูรุ่น หนึ่งพันหกร้อย ไปก่อนนะครับผมแล้วก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ตามนี้นะครับผมไปเดี๋ยวไปตามดูรุ่นรุ่นใหญ่กันต่อ
อ่ะมาเดี๋ยวมาดูรุ่น สองพัน สองพันสี่ สามพัน กันบ้างนะครับ ว่ามี ไส้ในเป็นแบบไหนราคาแบบไหนนี่ครับ หน้าเทอร์โบของเรานะครับ นี่ครับ สองพันสี่ สามพัน นะครับ สามพันหก สี่พันห้า นะครับ วันนี้เราก็รีวิวตัวใหญ่ๆตามไปเลยนะครับ หลังจากดูตัวเล็กๆไปแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มที่ สองพัน ที่ขับ สิบแปด นิ้วข้างละสองอิ่มๆนะ ใช้คำว่า สองพัน วัตต์ขึ้นไปนะ สองพันสี่ ก็ได้ หรือว่าจะ สามพัน ก็ได้นะครับผมอ่ะ สองพัน วัตต์นะครับ เดี๋ยวปิดไฟก่อนนะครับ สองพัน Super Turbo นะครับ บอร์ด bridge นะครับ ตัวนี้หม้อแปลงแท้นะครับ อะไรแท้หม้อแปลงเต็มๆนะครับ สองพัน วัตต์นะครับผม นี่ครับ zinc capacitor นะครับ บอร์ด bridge นะครับ ซี หก ลูกนะครับ สองพัน จะเป็น ซี หก ลูกนะครับผม นี่ครับ สินค้าดูแลหลังการขายตลอดชีพนะ รับประกันตลอดชีพไม่ว่าจะอะไรไหมทุกอย่างนะครับ ซ่อมให้ฟรีนะครับ ลูกค้าเสียค่าค่าขนส่งนะ ถ้าอยู่ไกลอะดูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ คู่นะครับ ยี่สิบ ตัวนะครับ สองฝั่ง สี่สิบ ตัวนะครับสำหรับไบโพล่านะครับ สี่ หก ลูกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สองพัน วัตต์ Super Turbo ตัวนี้นะครับ สิบแปด ข้างละสองอิ่มๆนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ หน้านี้นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ดูแลหลังการขายตลอดชีพ สิบแปด ข้างละสอง หรือใครเอาไม่บิดต้องสั่งต่างหากนะ มาดู สองพันสี่ กันบ้างนะครับ สองพันสี่ ราคา ห หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะคือแพงกว่า สองพัน นะนี่ครับให้ดูท่อนะท่อจะยาวขึ้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง คู่นะครับ ยี่สิบสี่ ตัว สี่สิบแปด ตัวทั้งหมดครับ สี่แปด ลูกนะครับ นี่ครับหม้อดูดูสังเกตนะหม้อแปลงเราก็จะใหญ่ขึ้นนะครับหนาขึ้นแล้วก็ลวดก็จะเบอร์ใหญ่ขึ้นนะครับหม้อแปลงของแต่ละรุ่นอันนี้ดูหก หกเซนนะครับสำหรับ สองพัน วัตต์ สองพันสี่ร้อย เจ็ดเซนนะครับแล้วก็ตัว สามพัน ก็จะเจ็ดเซนเท่ากับตัว สองพันสี่ร้อย นะครับแต่ว่า ลวดข้างในใหญ่กว่านะครับก็เน้นเลยคือหม้อแปลงนะครับลวดทองแดงแท้เราถึงกล้ารับประกันนะครับ ทองแดงแท้ๆนะครับแล้วก็วัตต์เต็มแน่นอนนะครับสำหรับซูเปอร์เทอร์โบของเรานะครับผม หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย อ้าวเนี่ยมาดู สามพัน วัตต์นะครับ สามพัน วัตต์นะครับ สองหมื่นเก้าร้อย บาทก็คือแพงขึ้นไปอีก สองพัน นะครับ สองหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับนี่ครับ สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ คู่นะครับ สี่สิบแปด ตัวนะครับทั้งหมดอันนี้ห้าสิบกว่าตัว สิบสี่ คู่ ยี่สิบแปด ห้าสิบหก ตัวนะครับสำหรับ สามพัน นะครับ สองหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับก็คือเริ่มมาตั้งแต่ สองพัน เลยนะครับเนี่ยสามรุ่นเนี้ยครับสิบแปดข้างละสองอิ่มๆตอนนี้ต้องดูวัตต์ดูวอยด้วยนะถ้า หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ สองพันเก้าร้อยอยู่แต่ถ้าวัตต์เยอะอ่ะมาดู สามพันหกร้อย ที่อยากได้ข้างละสามกันบ้างตัวนี้นะครับเป็น สามจุดหก เค ตัวนี้หม้อแปลงสองลูกนะตัวนี้ท่อจะกลายเป็นท่อแล้วจากสองอันนี้มันแยกกันนะครับพวก สามพัน สองพันสี่ร้อย เนี่ยเอามาประกบคู่กันแล้วนี่ครับหม้อแปลงเราใช้ สองพัน วัตต์สองลูกนะตีไปหม้อแปลงเราเนี่ย สี่พัน วัตต์นะครับ กำลังขับเราอยู่ สามพันหกร้อย ความจริงเกินนะครับตัวนี้เกินแน่นอนนะครับข้างละสามหรือข้างละสองแบบไว้ห้านะครับต้องใช้ สามพันหกร้อย นะครับนี่ดูหม้อแปลงครับทองแดงแท้ใส่ไปสองลูกเลยนะครับ สามพันหกร้อย ก็อยู่ราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อย นะอ่ะเดี๋ยวมา สี่จุดห้า เค ต่อนะครับ สี่จุดห้า เค ก็จะกลายเป็นหม้อ อี ไอ ลูกเดียวแล้วกล่องจะสูงเจ็ดนิ้วนะครับกล่องจะสูงเจ็ดนิ้วนะครับผมแล้วดูนะครับหม้อแปลงลูกใหญ่ลูกเดียวนะครับแล้วก็เป็นท่อนะท่อเนี่ยเหมือนท่อของ อ่า สองพัน วัตต์เลยนะครับอยู่ในนี้สองตัวนะครับไบโพล่าทั้งหมดสี่สิบคู่นะครับแปดสิบตัวนะครับไบโพล่านะครับแล้วก็บอร์ดบิดนะคาปาสิบสองลูกนะครับหม้อแปลง อี ไอ นะตัวนี้เป็นหม้อแปลง อี ไอ ลูกใหญ่นะครับลูกเดียวกล่องสูงเจ็ดนิ้วนะครับตัวนี้ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับสิบแปดข้างละสามนี่ใช้คำว่าอิ่มๆเลยสองตัวนี้นะสำหรับสองตัวนี้นะครับสิบแปดข้างละสามอิ่มๆเลยหรือว่าสิบแปดไว้ห้าข้างละสองหรือว่ายี่สิบเอ็ดข้างละสองนะนี่ครับเราก็ประกอบยัน ห้าพัน วัตต์ แปดพัน วัตต์นะครับหมื่นวัตต์ หมื่นสอง หมื่นห้า เราก็ประกอบมาแล้วนะครับผมแล้วก็ดูแลหลังการขายตลอดชีพนี่ครับ ใครสนใจก็ติดต่อจุ๊บอินเตอร์ได้เลยครับตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเรามีเปิดให้ดูด้วยไฟวิ่งเดี๋ยวหาว่าไม่เปิดเดี๋ยวเปิดสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับท้ายท้ายท้ายคลิปนะครับผมก็นี่ครับ สามพันหกร้อย รอๆนะครับกล่องสี่นิ้วหูยกอลูมิเนียมไฟวิ่งไฟป้ายนะครับทุกอย่าง สวยนะครับกล่องหนาครับเนี่ยหม้อแปลงทองแดงแท้ของเรานะมีโรงงานพันเองนะครับของเราเป็นโรงงานพันเองอะไรเราคัดเกรดมาเราถึงกล้ารับประกันให้ลูกค้าตลอดชีพนะครับไม่ว่าจะอะไรเสียเราซ่อมให้ฟรีนะครับลูกค้าที่เคยเป็นลูกค้าเรานะครับน่าจะรู้นะครับว่าเราเคลมให้ฟรีจริงๆนะครับเราผลิตมาตอนนี้เข้าปีที่ห้าแล้วนะครับสำหรับ Power นะครับอาจจะไม่ได้นานนะครับแต่ว่าเราดูแหละหลังการขายให้ตลอดเราคัดเกรดอะไรนะครับนี่ สวยสดงดงาม สองพันสี่ ก็ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย เท่านั้นแล้วก็ สองจุดศูนย์ เค หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสนใจก็อยากได้แบบไหนนะครับเริ่มต้นแต่ หนึ่งจุดสอง เค นะครับไปถึง แปดจุดห้าจุดห้า แปดจุดห้า นะครับ สิบสอง สิบ โอ้โหเราทำทุกวันเลยนะครับประมาณนี้ นี่ครับเบอร์โทรร้านอยู่ที่นี่เลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ นะครับผมก็สนใจตัวไหนนะครับอะไรเราคัดเกรดให้ทั้งหมดนะครับผมก็ สิบแปดข้างละสองใช้ full bridge นะส่วนใครไม่ชอบ full bridge นะครับสั่งได้นะครับก็ เอาไปขับกลางขับแหลมก็ได้นะครับแต่ full bridge เนี่ยเราแนะนำขับเบสนะครับอันนี้ bridge ทุกตัวนะแต่ถ้าขับกลางขับแหลมก็ หนึ่งจุดสอง เค หนึ่งจุดหก เค ตอนต้นคลิปได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยว อาจจะมีเวลาเอา ห้าจุดห้า เค นะครับ แปดจุดห้า เค มาให้ดูนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับดูแลหลังการขายตลอดชีพสินค้ามีบริการปลายทาง
เริ่มตั้งแต่ สี่พันห้าร้อย วัตต์นะ ตัวนี้ สี่จุดห้า เค นะ จะเป็นกล่องสูง เจ็ด นิ้วนะ นี่ นี่ครับ หูยกสวยๆแบบนี้นะ กล่องสูง เจ็ด นิ้วนะครับผม นี่สำหรับ สี่จุดห้า เค นะ หม้อแปลงนี่ใหญ่ๆเลยนะครับผม หนึ่งลูก แล้วก็ซิงค์เนี่ยจะเป็นท่อแล้วนะครับ ไบโพล่าจะอยู่ซ้ายขวานะ ซ้ายขวา แล้วก็จะเป็น full bridge เลยนะ สี่พัน ขึ้นไปจะเป็น full bridge นี่ C อีก สิบสอง ลูกนะครับ soft start อ่า ตัวนี้จะเป็น delay นะครับผม สวยสดงดงามนะ กล่อง เจ็ด นิ้วนะ ไฟวิ่งสวยๆนะ ตัวนี้ สี่จุดห้า เค นะครับ ประกอบอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับ รับทำอยู่ สามหมื่น บาทนะครับผมก็ สิบแปด ข้างละ สอง ข้างละ สาม นะ ยี่สิบเอ็ด ข้างละ สาม นะ นี่ครับ สี่จุดห้า เค หรือใครจะเอา ห้าจุดห้า เค นะ ห้าจุดห้า เค ก็หม้อแปลงนะครับ เดี๋ยวให้มองมุมสูง หม้อแปลงก็จะใหญ่ขึ้นนะ เกือบสุดกล่องแล้ว นะ หม้อแปลงก็จะใหญ่ขึ้นกว่าสุดกล่องแล้วนะครับผมนี่ ซิงก็จะยาวกว่านะครับผม คาปาก็จะเยอะกว่า สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ นะครับผม แล้วก็ไดบิดก็จะแรงขึ้นนะครับผมจะเป็น สาม ชั้นบิด ตัวนี้จะเป็น สอง ชั้นบิดนะครับ เพราะว่าไบโพล่ามัน สี่สิบ คู่นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ ห้าจุดห้า เค นี่หม้อแปลงก็เกือบ หกพัน วัตต์นะครับ หม้อแปลงเราพันหม้อแปลงไปเหลือๆเลยนะครับ เกือบสุดกล่องนะ ตัวนี้ยังมีที่ว่างนะสำหรับ สี่พัน ก็ตามงบนะ ส่วน ห้าจุดห้า เค ก็อยู่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ กล่อง เจ็ด นิ้วนะ ตัวใหญ่เนี่ยไม่ต้องเพิ่มค่า rack แล้วนะ rack ผมแถมไปให้นะ เนี่ย rack ของ สี่จุดห้า เค แล้วก็ ห้าจุดห้า เค นะ ตัวใหญ่ผมแถม rack ไปแล้ว ใครจะสั่งประกอบจะมัดจำจะโอนทั้งหมดได้ทั้งหมดนะครับ ผมเปิดไฟยัง อ่านี่ เปิดไฟแล้วจะเป็นนี้ไฟจะเป็นไฟยี่สิบเมตรนะ ถ้าเป็นรุ่นปกติจะเป็นไฟสิบ สิบเอ็ดเมตรตัวนี้จะเป็นยี่สิบเมตรแถวยาวๆแถวยาวๆเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวลองเปิดฟังเสียงให้ดูท้ายคลิปนะ ต่อมาจะเป็นรุ่น แปดจุดห้า เค เดี๋ยวผมตัดไปนะอันนี้ผมไม่ได้ออกจากกล่องออกไม่ไหวจริงๆนะรุ่น แปดจุดห้า เค นะแล้วก็จะมีรุ่น สิบสอง เค นะครับผม เนี่ยแปด แปดพันห้าร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน วัตต์นะครับผมมานี่ครับตัวซุปเปอร์นะตัวโหดของเรา สิบห้า เค นะครับผมเดี๋ยวไปดูรายละเอียดท้ายคลิปนะแต่ละตัวนะว่า สิบแปดจุดห้า เค สิบสอง เค เป็นแบบไหนนะราคาก็ ความแรงๆเพราะเดี๋ยวนี้ดอกลำโพงไปยี่สิบสี่นิ้วไปสามสิบนิ้วแล้วต้องระดับหมื่นวัตต์ขึ้นนะเรารับทำทุกวัตต์นะอยู่ที่ลูกค้าต้องการนะ นี่ครับต่อจาก ห้าจุดห้า เค นะครับราคา สามหมื่นห้าพัน นะครับถ้าราคา สี่หมื่น ก็จะได้อยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะ ตัวนี้ตัวนี้ สามพันห้าร้อย และ ห้าจุดห้า เค นะครับผม สามหมื่นห้าพัน ถ้าใครมีงบสัก สามหมื่นแปดพัน อาจจะได้ หกจุดห้า นะครับถ้าใครมีงบ สี่หมื่น อาจจะได้ เจ็ดจุดห้า นะครับผมส่วน แปดจุดห้า จะราคา สี่หมื่นห้าพัน นะเดี๋ยวไปดูไปดูไส้ในนะเดี๋ยวพาไปดูไส้ในนะก็จะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน สำหรับ แปดจุดห้า แล้วก็ สิบสอง เค นะครับผมก็จะอยู่ประมาณ ห้าหมื่น นะครับอ่า ห้าหมื่น นี้ได้ สิบ เค สิบ เค จะได้ ห้าหมื่น สิบสอง เค จะอยู่ สี่หมื่นห้าพัน ห้าจุดห้า เค อยู่ สามหมื่นห้าพัน นะครับผมถ้าลูกค้ามีงบสัก สามหมื่นแปดพัน อาจจะได้ หกจุดห้า เค นะครับผมแต่ถ้าลูกค้ามีงบสัก อ่า สี่หมื่น อาจจะได้ เจ็ดจุดห้า เค นะเราต้องมาคุยกันนะ ส่วน แปดจุดห้า เค นะครับ สี่หมื่นห้าพัน นะครับไปเต็มๆเลยนะครับผมแล้วก็ไปหมื่นวัตต์ ใครจะเอาไปหมื่นวัตต์ก็อยู่ประมาณ ห้าหมื่น บาท นะหมื่นวัตต์เราทำให้ ห้าหมื่น ก็คือ สิบ เค นะครับผมแล้วก็ สิบสอง เค นี่อยู่ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ สิบสอง เค ห้าหมื่นห้าพัน นะครับผมแล้วมาตัวนี้ท็อปสุดของผมนะครับ สิบห้า เค นะครับผม นะครับผม สิบห้า เค นะครับอยู่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะโอ้โหเดี๋ยวไปดูไส้ในไปดูความอลังการนะแล้วก็ท้ายคลิปจะมีคลิปที่เราไปอัดหนังด้วยนะครับ สิบห้า เค นะครับก็เอาง่ายๆเราผลิตตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ สองพัน สองพันสี่ร้อย สามพัน สามพันหกร้อย สี่พันห้าร้อย นะครับผม ห้าพันห้าร้อย หกพันห้าร้อย เจ็ดพันห้าร้อย แปดพันห้าร้อย แล้วก็ สิบ เค สิบสอง เค ยัน สิบห้า เค นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอะไรมาตรฐานนะครับหม้อแปลงทองแดงนะครับเส้นใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับของเรามาตรฐานนะครับกำลังวัตต์เราถึงเราเต็มแน่นอนสำหรับลูกค้าอยากได้กี่วัตต์ลองโทรเข้ามาตัวนี้นะใหม่ล่าสุดนะเดี๋ยว ไปลงหนังแล้วแล้วเดี๋ยวมาลงกับชุด เครื่องไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันคลิปต่อต่อไปแล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้อยากได้กี่วัตต์โทรเข้ามาเบอร์โทรตามด้านล่างนะครับ ดูแลรับประกันตลอดชีพ เอาเป็นว่า พันสองพันหกเนี่ยขับกลางแหลมแล้วกันนะครับ ขับพวกกลางพวกแหลมหรือเบสสิบแปดโหดๆก็ข้างละดอกพอ ส่วนใครจะสิบแปดข้างละสองเอาตั้งแต่ สองพัน วัตต์ขึ้นไปนะ สองพัน สองพันสี่ สามพัน นะครับ สามพันหก นะครับผม ส่วนใครจะเอา สิบแปด ข้างละสามก็เป็น สามพันหก เป็น สี่พันห้า หรือว่า ห้าพันห้า นะครับผม ส่วนใครจะเอา สิบแปด ข้างละสี่ต้อง แปดพัน อัพนะ แปดพัน วัตต์อัพนะครับผม แปดพันห้าร้อย นะครับ ก็ราคา สี่หมื่น กว่าบาทอัพนะ สินค้าเราหม้อแปลงแท้ทองแดงหนักหน่วงแน่นอน อ่ะเดี๋ยวท้ายคลิปไปดู แปดจุดห้า เค ไส้ในเป็นแบบไหน สิบสอง เค เป็นแบบไหน แล้วก็ สิบห้า เค เป็นแบบไหน อ่ะเดี๋ยวติดตามไปท้ายคลิปเลยจ้า
อ่ามาท้ายคลิปให้ดูนะครับ แปดจุดห้า เค นี้จะส่งลูกค้านะครับผมนี่สวยๆหนักๆแบบนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวจะชั่งกิโลนะครับผมนี่ยกไม่ขึ้นกันเลยทีเดียวนะครับผมใส่แหลกสวยแบบนี้นะครับผม นี่ครับ หนึ่งร้อยกิโลนะครับรวมแหลก มาดูนะครับ แปดจุดห้า เค นะตอนนี้อยู่ในแหลกเรียบร้อยนะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับ ตัวใหญ่นะครับหนึ่งร้อยสิบกิโลนะครับผมนี่สำหรับ แปดจุดห้า เทอร์โบนะครับเดี๋ยวลูกค้ามารับหน้าร้านนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม สวยๆนะครับผม เดี๋ยวไปดูไฟวิ่งกันนะครับว่าวิ่งแบบไหนนะครับหน้าตาจะเป็นแบบแบบไหนนะครับ นี่ครับตอนเปิดนะครับนี่ครับไฟวิ่ง ยี่สิบ เมตรนะครับสวยๆนะครับผมประมาณนี้เลย แปดจุดห้า เค ของเรานะครับผม สวยสดงดงามนะครับ สิบแปด ข้างละสาม ยี่สิบเอ็ด ข้างละสามนะครับ ยี่สิบสี่ ข้างละสองนะครับ แปดจุดห้า เค นะครับนี่ครับ ไฟวิ่ง ยี่สิบ เมตรนะครับ กล่องสูง เจ็ด นิ้วนะครับผมสำหรับตัวใหญ่นะตั้งแต่ สี่จุดห้า เค ขึ้นไปนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมตึมตึมตึมขึ้นไปนะครับ เหมาะกับงานโหดๆนะครับใช้งานหนักๆนะครับผม มีไฟคลิปด้วยนะครับ ตัวนี้เราก็จะส่งตลอดนะครับ เดี๋ยวไปดูไส้ในมั่งนะครับไส้ใน เป็น สิบสอง เค นะครับผม อ่ะอันนี้ตัว สิบสอง เค เรานะครับผมนี่ แน่นๆจุกๆกันไปเลยนะครับ แน่นๆจุกๆกันไปเลยนะครับพอแปลงเจ็ดนิ้วนะครับ สูงเจ็ดนิ้วนะราคาแจ้งตั้งแต่ต้นคลิปไปแล้วนะครับใครอยากได้กี่วัตต์ก็ติดต่อเข้ามานะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน วัตต์นะครับผมเดี๋ยวมีท้ายคลิป มี สิบห้า เค อีกนี่ครับ ไดโอดโรงงานนะครับ บอร์ดไดรฟ์ต่างๆนะครับ full bridge นะครับหม้อแปลงเจ็ดนิ้วนะครับ ลูกใหญ่ๆหนึ่งลูกนะครับมา สิบห้า เค มาแล้ว นี่ครับท็อปสุดเลยนะครับโหดสุดนะครับสำหรับ สิบห้า เค นะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ สิบสอง เค เมื่อกี้นี้ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับผมแล้วก็ แปดจุดห้า เค สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับนี่กล่องสูงเจ็ดนิ้วหูยกอลูมิเนียมนะครับกล่องแข็งๆหนาๆนะครับดูหม้อแปลงครับสุดกล่องเลยครับไม่มีใหญ่กว่านี้แล้วนะครับเพราะว่าสุดแล้วนะครับหม้อแปลงเจ็ดนิ้วนะครับ สามร้อยสามสิบนะครับความกว้างนะครับผมสุดหมดแล้วนะครับ นะครับหม้อแปลงทองแดงแท้นะครับถ้ามองเห็นดีๆนะครับนี่ครับ สุดกล่องแล้วไม่มีใหญ่กว่านี้แล้วตัวนี้ ห้าหมื่นเก้าพัน ตัวนี้จะส่งไปลำปางเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ไดโอดเหมือนเดิมนะครับสี่ตัวเราใช้ไดโอดโรงงานนะครับ สี่ตัวนะครับนี่ไบโพล่าเราเดินสามชั้นนะหนึ่ง สอง สามชั้นนะ สามชั้นนะ แถวยาวเหยียดนะครับแล้วก็บอร์ดบิดของเรานะครับนี่ครับ สี่วงจรนะครับแล้วก็บิดออกไปนะครับ สี่สิบหกลูกนะครับผมแล้วก็ soft start ชุดใหญ่นะครับนี่ ควบคุมต้องแบบนี้เลยนะครับมีบิดตรงกลางอีกนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทจัดส่งลำปางมาเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับแรงๆเลยนะครับ สิบแปดข้างละสี่ไปเลยนะครับตัวนี้นะครับผมยี่สิบเอ็ดข้างละสามนะครับ ยี่สิบสี่ตัวแข่งข้างละสองนะครับ